แบบนี้นะครับ ไปตาม step เขาแล้วก็ สไลด์เสา แล้วยกขึ้นนะฮะ แล้วก็ดึงออก เต็นท์ตัวนี้นอนได้ 5-6 คน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coolcamp Channel นะครับ ช่องบันเทิงของคนกางเต็นท์ วันนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ปัทมานะครับอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี ไม่ห่างไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เดินทางสะดวก ที่นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์แล้วก็จะเป็นบ้านพัก มีทั้ง แอร์และพัดลมนะครับ มีให้เลือก เยอะเลย และเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มีเต็นท์มารีวิวกันอีกแล้ว เพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะครับว่า เต็นท์ Vidalido เนี่ยไซส์ L กับ XL เนี่ย นอกจากขนาดเนี่ย แล้วมันจะมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายรีวิวกันที่ไร่ปัทมานี้ ก็จะชี้แจงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า ตัว L กับ XL เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร เรื่องของขนาด เรื่องของผ้า แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ สำหรับเต็นท์ตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ Vidalido Instant Size L นะครับ ตัวที่เอามารีวิวตัวนี้จะเป็นสีดำ ซึ่งไซส์ L เนี่ยเขาจะมี สีขาวเทา สีกากีและสีดำ ของเวอร์ชั่นปีนี้นะครับ ในชุดนะครับก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ก็คือมีใบวิธีการกางนะครับ ใบการันตีแล้วก็ ว่าอันนี้ของแท้แน่นอน เชือกสมอบกนะครับ เสาหน้า terrace 2ต้น แล้วก็ inner flysheet วิธีการกางนะครับ เดี๋ยวเราจะ กางตัว inner ก่อนเริ่มต้น ก่อนอื่นก็เอาดุมตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้แล้วก็กางขาออกไปตาม step ของเขาเลย ครับ แล้วเวลาจับนะครับ จับประมาณจับตามนี้นะครับ ยกขึ้นมา อย่าไปจับแถวๆนี้นะครับ จับแถวนี้มันจะไม่มีแรงให้จับประมาณนี้ แล้วดึงออกซ้ายขวาอย่างนี้ครับ แยกออกไป แบบนี้นะครับ เป็นตาม step เขาแล้วก็สไลด์เสา ด้านข้างออกมา แล้วก็จับให้เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วเราก็มาเอา flysheet แล้วก็คลุมเข้าไปนะครับ คลุม inner เข้าไป เมื่อคลุม inner เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาติดแป๊ก แป๊กก็จะมีให้ตามมุมนะครับทั้งหมด4มุมแป๊กตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะครับติดไปครับ ทั้ง4ด้านฮะ พอติดทั้ง4ด้านเสร็จเราก็จะมาดึงสมอบกกันครับ เวลาตอกสมอบกนะครับให้ตอกที่หูนี้นะครับ ไม่ใช่ตอกตัวนี้นะครับให้ใส่ที่หูเชือกนะครับ พอตอกสมอเสร็จแล้ว ทั้ง4มุมเราจะมี ตัวมุ้งด้านตัวระบายอากาศด้านข้างนะฮะ ก็ควรจะ ตอกเหมือนกัน คือตัวนี้ เพื่อว่าจะอากาศนะครับจะได้เข้าถ่ายเทเข้าด้านนี้นะครับ ด้านล่างขึ้นไป ลมก็จะพัดเข้า ทั้งสองด้านนะครับ เมื่อเราต่อสมอบกด้านข้างตัวเต็นท์ให้ครบหมดแล้วนะครับเราก็มาดูตัว terrace ด้านหน้า flysheet ที่เป็น terrace ด้านหน้าเนี่ย จะมีข้อแตกต่างคือด้านข้างเนี่ยมันจะมีตัวบังลมและบังแดดด้านข้าง คือจะเป็นตัวด้านหน้า เราก็ตั้งเสาครับ เราจะได้มี terrace ไว้นั่งเล่น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังแดดด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ที่เหลือก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในเต็นท์ก็จะเป็นมุ้ง2ชั้นนะครับ เป็นมุ้ง2ชั้นก็คือสามารถปิดทึบได้ นะครับ หรือ อย่างนี้คือปิดทึบ หรือสามารถเปิดเป็นมุ้งได้แต่ต้องเปิดจากด้านใน เป็นมุ้งอย่างเดียว เป็นมุ้งอย่างเดียวอย่างเงี้ยฮะก็กันยุงกันแมลงได้แล้วก็มีอากาศถ่ายเทที่สะดวกขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็น Size L แล้วก็ในใต้ flysheet เนี่ยเขาก็จะมีตัว เคลือบ UV แล้วด้านในก็จะเป็นช่องระบายอากาศ ประตูมีทั้งสองฝั่งนะครับ หน้าหลัง ทำได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้เรายังไม่ได้ทำ terrace เนอะข้างนอก นี่ฮะด้านข้างก็จะเป็นช่องระบายอากาศ เป็นมุ้งเหมือนกัน กันน้ำกันฝนดีครับแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระ ไว้ใส่มือถือ ทั้งสองด้าน ด้านในตัวนี้ก็จะมีที่แขวนไฟ โหสีดำนี่แบบว่า ทึบแสงมาก นอนสบาย และเต็นท์ XL วันนี้ที่เราจะเอามารีวิวนะครับก็จะเป็นสีขาวเทา ว้าว หรือบางคนก็เรียกขาวน้ำตาลเนาะ ก็จะเป็นเต็นท์ขนาด XL ข้างในก็ จะมี เชือกสมอบกนะครับ แล้วก็มีเสาให้2ต้นเสาหน้า ตัวนี้เราก็เก็บ flysheet ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมากาง inner ก่อนครับ เราก็จะหยิบ inner ขึ้นมาตั้งขึ้นมาเอาดุมขึ้นมาตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ ปลดเชือกออก เราก็ปล่อยเสานะครับ ให้ทะแยง 4-5 องศาลงไปอย่างนี้ฮะเขาจะไปตามแกนของเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็จับ เสานะครับ2ด้านเนี่ยฮะ จับประมาณนี้นะครับ จากดุมลงมาประมาณสัก1ฟุต แล้วยกขึ้นนะฮะแล้วก็ดึงออก จับอย่างนี้นะครับ อย่าไปจับด้านบนนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่มีแรงดึง เราจับอย่างนี้ดึง แค่นี้เราก็กาง inner แล้วนะฮะได้ส่วนหนึ่งละที่เหลือเราก็สไลด์เสา แล้วที่เหลือเราก็มาจัดทรงนะครับ นี่เราก็จะกาง inner ได้ละ นี่คือ inner ของ Size XL สังเกตตัวผมนะครับ จะสูงอยู่ประมาณ 173 เซนนะครับ ซึ่งเต็นท์ไซส์ XL นี่ก็จะสูง 1.80 เมตร สูงพอสมควรครับ สูงกว่าไซส์ L เมื่อเราคุมได้แล้วนะครับ เราก็จะมาจัดทรง ให้ประตูมาอยู่ด้านหน้า แล้วเราก็จะมา ยึดตัวแป๊กนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกตัวผู้ตัวเมีย ยึดลงไปทั้ง4ด้านเลย ยึดได้ทั้ง4ด้านเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ มาเปิดช่องระบายอากาศครับ ด้านบน ซึ่งจะมีในตัวของ XL นะครับ ตัว L จะไม่มีช่องระบายอากาศด้านบนสามเหลี่ยมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มายึดสมอบกกันครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมายึดเทอร์เรสด้านหน้ากันครับ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ในการกางเต็นท์ Vidalido XL ตัวของ flysheet ถ้าด้านไหนที่มันมีปีกอย่างนี้ครับก็คือด้านหน้าครับเขาจะออกแบบไว้สำหรับนั่งเล่นด้านหน้า แล้วก็บังแดดด้านข้างเวลาแดดเอียงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับ เข้ามาได้ ด้านในก็จะเป็นมุ้ง2ชั้น เหมือนกัน เดี๋ยวลองเปรียบเทียบผมนอนให้ดูเนาะ สบายสบายนะครับเต็นท์ตัวนี้นอนได้ 5-6 คน เบียดเบียด ถ้าสบายหน่อยก็4คนนะครับ ด้านในก็เป็นมุ้ง นี่เป็นประตูแล้วก็เป็นมุ้ง2ชั้น ด้านข้างจะเป็น ช่องระบายอากาศแบบมีมุ้งนะครับ แล้วก็ ความพิเศษของตัว XL ก็จะมีช่องไว้สอดสายไฟ สำหรับเวลาเราต่อสายไฟออกไปข้างนอกฮะตามลานกลางเต็นท์ แล้วก็มีที่แขวนไฟด้วย ช่องเก็บสัมภาระ ด้านข้าง สองข้างเลย เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบ ขนาดด้านนอกกันครับ ระหว่างไซส์ L และ XL เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเต็นท์ Vidalido Instant Size L และ XL นี้นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีสี ดำคือตัวนี้และ ขาวเทา และปีนี้จะมีสีพิเศษนะครับจะเป็นสีน้ำตาลกากีออกมาทั้ง2รุ่นเลยก็คือจะเป็น L กับ XL ก็จะเป็นสีน้ำตาลกากีก็มีเข้ามาเป็นตัวใหม่นะครับ จุดต่างนะครับของ XL กับ L ก็คือเรื่องของขนาด ซึ่ง L จะนอนได้ 3-4 คนนะครับ XL ก็จะนอนได้ 5-6 คน ส่วนพิเศษของ XL ก็คือจะมีช่องระบายอากาศด้านบนนะครับแล้วก็เป็นช่องสอดสายไฟด้านใน แล้วก็ระบายอากาศด้านหลัง เรื่องของวัสดุผ้านี่เหมือนกันครับ L กับ XL นี่ กัน UV ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้า Vidalido Instant Size L หรือ XL นี่นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada หรือติดต่อไปทางที่เพจ Coolcamp Outdoor รับประกันของแท้แน่นอนครับ แล้วเช่นเคยนะครับ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ รบกวน Subscribe หรือแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาเต็นท์ใหม่ๆเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากให้ผมรีวิวอุปกรณ์แคมป์ ต่างๆ หรือว่าสถานที่กางเต็นท์นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ ด้านล่างเลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ